รู้หรือไม่ วันหนึ่งเราใช้เทคโนโลยีมากน้อยแค่ไหน
เนี่ยแก๊งเราเอง พวกมันอะติดเทคโนโลยีหนักมาก ถ้าถามว่าพวกมันติดเทคโนโลยีมากน้อยแค่ไหนน่ะเหรอ มาดูกัน ดูขนาดจะลงไปกินข้าว พวกมันยังเล่นอยู่เลย ขนาดจะขึ้นบันไดไปเรียน พวกมันก็ยังเล่น ขนาดทำธุระส่วนตัว มันก็ยังเล่น ดูดูดูมัน ขนาดทำงานอยู่ มันก็ยังมีเวลาถ่ายรูปท้องฟ้า ไม่จะถ่ายอะไรนักหนา ถ่ายทุกวันเลย มันยังไม่หยุดอีก มันจะรู้ไหมว่าการใช้เทคโนโลยีเยอะๆเนี่ย มันจะส่งผลเสียต่อร่างกายของเรายังไง การใช้อุปกรณ์ไม่ว่าจะเป็นคอมพิวเตอร์หรือโทรศัพท์มือถือ ติดต่อกันเป็นเวลานานล้วนทำให้เกิดปัญหาตาล้า ตาแห้ง เป็นต้อลม และนัยน์ตาแพ้แสงได้ รวมถึงปัญหาสายตาสั้นในเด็ก เนี่ยไอ้คอย มันอะเป็นเพื่อนกับเราตั้งแต่อนุบาลแล้ว มันอะเป็นคนที่ติดโซเชียลหนักมากจนทำให้มันอะเป็นคนขี้ลืม ลืมได้ทุกอย่าง เผลอๆมันอาจจะลืมก็ได้นะว่าเรากับมันอะเป็นเพื่อนกันตั้งแต่อนุบาล ส่วนเนี่ยไอวาเด็กน้อยประจำกลุ่ม มันอะเป็นคนที่ติดโทรศัพท์หนักมากหนักสุดๆในกลุ่มเลยแหละ วันๆไม่ถ่าย TikTok ก็เล่นเกม ไม่เล่นเกมก็ดูซีรีส์จนไม่เป็นอันกินอันนอนจนทำให้มันอะปวดหัวแล้วก็เกิดภาวะเครียด เนี่ยก็นั่งทำงานติดต่อกันเป็นเวลานาน ไม่ลุกไปไหน จนทำให้มันอะปวดเมื่อยกล้ามเนื้อบริเวณลำคอ ไหล่ และก็หลัง เนี่ย ที่เห็นมันร้องไห้ไม่ใช่อะไรหรอกนะ มันอะโดนคนในโซเชียลบูลลี่จนทำให้มันอะเป็นโรคซึมเศร้า เนี่ยจนกระทั่งวินาทีสุดท้ายของการทำงาน พวกมันก็ยังเล่น แค่นี้แหละ บ๊ายบาย